Pablo.
ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม lacou นะครับวันนี้ผมมีแนวทางการล่าค่าหัวมา บอกคนดูสำหรับ มือใหม่ในการล่าค่าหัวหรือ ฝึก พี วี พี นะครับผมอันนี้เป็นแนวทางแบบฉบับผมเองนะแบบแบบ trick trick แบบผมของผมเองนะครับผม เอาแล้วผม ก่อนจะไปดู trick การล่าค่าหัวก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ ด้านล่างวิดีโอเลยนะครับผม ครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดู trick แรกกันเลยครับเอาแล้วผมสำหรับ trick แรกในการล่าค่าหัวครับ ถ้าใครอยากค่าหัวขึ้นไวๆหรือ แบบ ต้องการที่จะไม่เสี่ยงแบบค่าหัวลดค่าหัวตกลงมานะครับผม ผมแนะนำนะครับ ให้ไป พี พี กับคนให้ไปฆ่าคนที่แบบเวลตันนะครับ แต่ว่าค่าหัว สองจุดห้า ค่าหัวแบบ ค่าหัวเพิ่ง เออเพิ่งประมาณนั้นนะค่าหัวต้นๆประมาณนี้นะ พูดง่ายก็คือไปฆ่าไก่ตันนะครับผม ถ้าเวลตันตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณ เก้าพัน นิดๆนะครับผม ก็คุ้มอยู่นะครับ แต่ถ้าสมมุตินะ ถ้าเราไปเจอกับคนที่ ค่าหัวเยอะกว่าเรา แล้ว แล้วเขามาล่าเราอย่างเงี้ย ผมแนะนำนะครับ ให้ให้หลีกเลี่ยงในการไปไปสู้กับเขานะ ถ้าถ้าเรากลัวค่าหัวจะตกอะอย่าไปสู้เขาเลย เพราะว่า บัฟเขาจะเยอะกว่าเรา แล้วเขาแบบตีเราไม่กี่ทีเราก็จะตายแล้วเราเสียค่าหัวแล้วเราจะไม่คุ้มนะครับผม โอเคครับ อ่าสำหรับทริคที่สองนะครับผม เราต้องหาเซต combo ที่เราคิดว่าเราเล่นเล่นแล้วแบบเล่นแล้วแบบเข้ามือที่สุดนะครับ เวลาที่เราไป พี พี กับเขาเราก็จะได้มั่นใจในการแบบ เอาเซตนี้ไปไปฆ่าเขาเขาแบบ ที่เรามั่นใจว่าเราจะฆ่าได้แล้วเราจะได้ค่าหัวเขามา แน่นอนนะครับผม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ โอเค ถ้าเราไม่ แบบเล่นเล่นเล่นไอตอนนี้ผมก็เล่นเซตที่ไม่ถนัดเหมือนกัน ผมก็ผมก็ล่าบ้าง ล่าขึ้นบ้างตกบ้างนะครับผม เพราะว่าผมไม่ถนัดเล่นสายผลเลย อย่างรุนแรง อันอันนี้ผลมันขายผมก็เลยไปซื้อมาเลยมาลองใช้ดูครับผม ครับผม ออกนอกเรื่องละออกนอกเรื่องเลยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย เอาแล้วผมมาต่อกันที่ที่สามนะครับผม ที่สามนี่ก็น่าจะเป็นเอ่อ อ๋อแล้วผมสำหรับใครที่ดูมาถึงจนตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้เบคอนคนนี้ด้วยนะครับผม เออใครไม่กดติดตามแม่งโคตรใจร้ายเลยอ่ะทำไปได้ไงอ่ะดูแล้วดูคลิปแล้วดู trick แล้วให้ได้ความรู้แล้วไม่กดติดตามให้ผมเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกดไลค์กดแชร์ครับ เอาผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูคลิปกันต่อเลยฟบ ครับผม สำหรับ trick นี้ก็อาจจะเป็น trick ที่แบบ คนอื่นแบบเวลาแบบคนอื่นเจอคนอื่นอาจจะหัวร้อนหน่อยนะครับผมถ้าเราไปเล่น เป็น แบบว่าถ้าเราสมมุติว่าเราเห็นมีคนกำลัง พี พี กันอยู่แล้วเขาเลือดน้อยแบบเลือดน้อยทั้งคู่นะครับ ให้เราไปเลยครับ ไปใส่เลยครับ ใส่ทีเดียว หายแน่นอนครับ แล้วเวลาเราได้ค่าหัวมาเราเราก็หนีนะครับ ไม่ต้องอยู่ครับวิ่งเลย วิ่งหนีไปเลยนะครับผม แค่นี้เราก็จะได้ค่าหัวมาฟรีๆอีกนิดนึงนะครับผม ถึงมันจะเป็นวิธีที่ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ก็ผมก็ใช้ดี เพราะว่าผมก็ ล่าค่าหัวผมก็ล่าแบบ ล่าไม่ค่อยเป็นนะครับผม แล้วก็ อันนี้ผมอีกแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับว่าทุยสำหรับว่าแบบ เวลาเจอเซิร์ฟที่มันชุลมุนนะครับ พยายามอย่าเข้ามั่วนะครับ ถ้าเข้ามั่วแล้วแบบ แล้วเราโดนล็อกแล้วคนอื่นเขาจะมาลุมเราทันทีเลยครับ เวลาเห็นใครโดนล็อกคนอื่นอ่ะจะมาลุมเลย แล้วเราก็จะตายแล้วเราก็เสียค่าหัวฟรีๆไปเลยนะครับผม โอเคครับ มา trick ต่อไปกันเลยนะครับผม trick ต่อไปนี่ก็น่าจะเป็น สำหรับวิธีสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ใครเจอเทพเจ้านะครับ หนี หนีไม่รอดครับตาย โอเค thank you ครับ ขอบคุณที่มาดู คลิปจนจบคลิปนะครับผม อ่า ใครมีไอเดียในการทำคลิปต่อไปคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ใครชอบ ใครไม่ชอบกดไลค์กด dislike ได้เลยครับ แต่ แต่ขออย่างเดียวครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ครับผม เจอกันในคลิปหน้าครับ ปิ้วปิ้ว เออ ปิดคลิปไงดีวะ เอาแม่งอย่างนี้ละกัน บ๊ายบายครับคุณดู
Alright. Yeah, boy!